คลิปนี้พาทุกคนไปทำข้อความต้อนรับลูกค้าเก๋ๆแบบนี้กันค่ะ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะ เข้าไปที่ LineOA ของเราค่ะทุกคน หลังจากนั้นไปดูตรงนี้นะคะ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ค่ะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นที่วิวตั้งค่าไว้แล้วนะคะ อันแรกนะคะเป็นวิวตั้งไว้เป็นข้อความ อันที่ 2 เป็นรูป อันที่ 3 เป็นรูป อันที่ 4 เป็นข้อความนะคะ เขาสามารถเพิ่มได้ทั้งหมดเนี่ย5บอลลูนนะคะ ทุกคนแบบนี้คือนับเป็น1บอลลูนนะ1รูปด้านบนก็คือนับเป็นอีก1บอลลูนนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากเพิ่มเรากดตรงนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะมีให้เราเลือกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากเพิ่มเป็นพวก rich video rich message อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไปตั้งค่าก่อนไปสร้างเอาไว้ก่อนถึงจะสามารถกดเพิ่มได้นะคะ อันนี้สมมุติว่าถ้าเราจะสร้างเป็นคูปองนะคะ ก็กดเลือกแล้วก็เราต้องมีคูปองที่สร้างไว้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่อะการมีคูปองอะอาจจะเป็นคูปองส่วนลดครั้งแรกที่ทักมาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาจะใช้เทคนิคนี้กันนะคะ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดดูตัวอย่างตรงนี้ได้ว่าหน้าตาจะเป็นประมาณไหน นี่ก็จะเป็นหน้าตานะคะของข้อความทักทายเพื่อนใหม่ หลังจากที่มีเพื่อนเนี่ยแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเรานะคะ อันนี้ก็จะเด้งไปหาเขาอัตโนมัติเลยค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เมื่อมีเพื่อนทักมาปุ๊บนะคะไลน์ของเราก็จะเด้งไปแบบนี้หาเพื่อนๆของเราอัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ